งานเชื่อมต่อตัวทีท่าระดับ ขั้นตอนแรก ผู้เข้ารับการฝึกจะต้องเตรียมชิ้นงาน โดยการนำชิ้นงานตามขนาดที่กำหนดไปที่โต๊ะปากกา และใช้ปากกาจับชิ้นงาน โดยให้ขอบของชิ้นงานโผล่พ้นจากปากกาจับชิ้นงานประมาณ 25-30 มิลลิเมตร และขนานกับปากของปากกาจับชิ้นงาน ตะไบลบคมขอบชิ้นงานทั้ง4ด้าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมทั้งตะไบลบมุมทั้ง4มุมด้วย ขณะตะไบระวังคมของตะไบถูกปากกาจับชิ้นงาน โดยใช้หินเจียระไนชิ้นงานที่ 1 บริเวณกึ่งกลางชิ้นงานกว้างประมาณ 25-30 มิลลิเมตร ตลอดความยาวชิ้นงาน และใช้หินเจียระไนชิ้นงานที่ 2 บริเวณขอบชิ้นงานด้านยาวกว้างประมาณ 20-25 มิลลิเมตร หลังจากนั้นทำความสะอาดชิ้นงานและโต๊ะปากกาจับชิ้นงาน โดยใช้แปรงปัดผงตะไบเพื่อเป็นการสร้างกิจนิสัยในการทำงานที่ดี ขั้นตอนที่ 2 เชื่อมประกอบชิ้นงาน ก่อนทำการเชื่อม ต้องสวมชุดป้องกันอันตรายสำหรับงานเชื่อมซึ่งประกอบด้วย เสื้อคลุม ปลอกแขน ถุงมือ จากนั้นจะต้องทำการตรวจสอบเครื่องเชื่อมและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เลือกใช้ลวดเชื่อมขนาด 2.6 มิลลิเมตร เลือกใช้กระแสไฟสลับ ปรับค่ากระแสไฟเชื่อมประมาณ 70-90 แอมป์ คีบสายดินเข้ากับโต๊ะเชื่อม ใช้หัวจับลวดเชื่อมคีบลวดเชื่อมโดยใช้ร่อง 90 องศา สวมหน้ากากเชื่อมเพื่อป้องกันแสงไฟเชื่อม เปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม จากนั้นให้นำชิ้นงานวางบนโต๊ะงานเชื่อม และนำชิ้นงานอีกแผ่นหนึ่งวางตั้งบนชิ้นงานแผ่นนอน โดยให้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานแผ่นนอน ให้ขอบชิ้นงานเสมอกันและแนบสนิทกับแผ่นนอน ล็อกชิ้นงานให้แน่นกับตัวจับยึด เชื่อมยึดชิ้นงานที่ด้านหัวและท้าย ปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานและยืดอายุการใช้งานของเครื่องเชื่อม ถอดชิ้นงานออกจากตัวจับยึดชิ้นงาน และเคาะสแลกทำความสะอาดจุดเชื่อมยึด ขั้นตอนที่ 3 เชื่อมต่อตัวทีท่าระดับ ก่อนทำการเชื่อม ให้ดัดชิ้นงานแผ่นตั้งเอียงไปทางด้านหลัง 1-2 องศา โดยการคว่ำชิ้นงานแล้วใช้ค้อนเคาะ จับยึดชิ้นงานเชื่อมในตำแหน่งการเชื่อมท่าระดับ เลือกใช้ลวดเชื่อมขนาด 2.6 มิลลิเมตร ใช้หัวจับลวดเชื่อมคีบลวดเชื่อมโดยใช้ร่อง 45 องศา ปรับตั้งกระแสไฟประมาณ 70-90 แอมป์ เปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม เริ่มต้นเชื่อมต่อตัวที โดยการจุดอาร์คบริเวณปลายขอบชิ้นงาน ปรับมุมลวดเชื่อมให้ทำมุม 45 องศากับชิ้นงาน และปรับมุมนำเอียงไปตามทิศทางเชื่อม 75-80 องศา ในขณะเดินแนวเชื่อม ปลายลวดเชื่อมต้องอยู่กึ่งกลางรอยต่อชิ้นงานตลอดความยาว และต้องรักษาระยะอาร์คและการเอียงมุมของลวดเชื่อมให้สม่ำเสมอ เดินแนวเชื่อมไปตามทิศทางเชื่อมตลอดความยาวชิ้นงาน ก่อนหยุดทำการเชื่อมให้เติมบ่อหลอมละลายปลายแนวเชื่อมให้เต็ม โดยการเชื่อมเติมบริเวณปลายบ่อหลอมละลายในขณะที่ยังแดงอยู่ ปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม เคาะสแลกออกแล้ว ให้ใช้แปรงลวดขัดทำความสะอาดแนวเชื่อม และตรวจสอบลักษณะแนวเชื่อมคือ ตรวจขนาดความกว้างและความสูงของแนวเชื่อม รอยกัดแหว่งแนวเชื่อม แนวเชื่อมย้อย และความตรงของแนวเชื่อม หลังจากทำการเชื่อมเสร็จแล้ว ต้องเก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานในครั้งต่อไป